รู้ไหม บุญข้าวประดับดินกับบุญข้าวสากต่างกันอย่างไร หลายคนอาจเคยได้ยินชื่อบุญข้าวประดับดินและบุญข้าวสาก ซึ่งต่างก็เป็นฮีตสิบสอง ประเพณีสำคัญของชาวอีสาน แต่จริงๆแล้วมีความหมายต่างกันชัดเจน บุญข้าวประดับดินจัดขึ้นในวันแรม สิบสี่ ค่ำเดือนเก้า เป็นการทำบุญอุทิศให้กับดวงวิญญาณเร่ร่อน ที่ไม่มีญาติพี่น้องทำบุญให้ ชาวบ้านจะห่อข้าวเหนียว ปลาแห้ง กล้วย อ้อย หรือบุหรี่ในใบตอง แล้วนำไปวางตามพื้นดินหรือโคนต้นไม้ ถือเป็นการแสดงเมตตาต่อวิญญาณไร้ญาติ ส่วนบุญข้าวสากจัดขึ้นในวันแรม สิบห้า ค่ำเดือนสิบ หนึ่งเดือนถัดมา เป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้บรรพบุรุษและญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยการนำอาหารคาวหวานไปถวายพระที่วัด ฟังพระสวด และตั้งใจอุทิศบุญไปให้กับผู้ล่วงลับ ดังนั้น บุญข้าวประดับดิน คือการทำบุญให้วิญญาณที่ไร้ญาติ ส่วนบุญข้าวสาก คือการทำบุญให้กับบรรพบุรุษของเราเอง สองบุญนี้จึงต่างกัน แต่มีแก่นเดียวกันคือ การแบ่งปันบุญกุศลด้วยใจเมตตานั่นเอง